สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงประเด็นของไทยกับกัมพูชา ซึ่งมันมีดราม่ากันจากประเด็นเรื่องของกุนขแมร์แต่ถ้าย้อนไปเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีประเด็นตั้งแต่เขาพระวิหารแล้ว แล้วก็มีการเคลมอะไรต่างๆนานา มันก็มาปะทุอีกครั้งหนึ่งจากซีเกมครับเรื่องของกุนขแมร์รวมไปถึงเรื่องของค่าธรรมเนียมค่าลิขสิทธิ์อะไรต่างๆนานา ก็จะมีความเคลื่อนไหวของคนดังทางฝั่งเขมรหรืออาจจะไม่ดังบ้างแล้วมาดังในตอนนี้ <laughs> ว่าไปนะครับ คือคนดังของเขาเนี่ยก็จะมีหมอด้วยนะครับที่ออกมาเคลื่อนไหวคนดังของเราก็มีความเคลื่อนไหวเช่นกัน บางคนที่เป็นฝั่งเขาเนี่ยไม่ดังก็มาดังในกรณีนี้เช่นกันอย่างคนนี้เลยครับ ก็ชื่อว่าเป็นดาวติ๊กต็อกเขมรแต่ว่าจริงๆเขามีวีรกรรมก่อนหน้านี้เหมือนกันอย่างเช่น การเคลมลิซ่าว่าเป็นคนเขมรเรื่องของ โรงงานที่สมุทรปราการไม่แน่ใจนะครับว่าน่าจะเป็นสมุทรปราการของเราไม่ก็คือเกิดเพลิงไหม้เขาก็มาเยาะเย้ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็แสบมากๆแล้วก็มีการหัวเราะเยาะ LGBT ของเรา มีการว่าดาราเราด้วยอะไรต่างๆนานาล่าสุดก็คือประเด็นว่าชาติไหนไม่อยากเข้าร่วมก็ไม่ต้องส่งมาซึ่งจริงๆก็มีการก็เจาะจงถึงทีมของทีมไทยนี่แหละของชาติไทย แต่เราไม่ได้ว่าจะไม่ส่งนะครับเราแค่ไม่ได้ส่งแค่บางประเภท เนื่องจากว่าเราไม่มีสมาคมรองรับ ถ้าเกิดอย่างกรณีกุนขแมร์ถ้าเกิดว่าเราเอานักมวยไทยไปแข่งกุนขแมร์แน่นอนมันเป็นศิลปะการต่อสู้มันก็พอทดแทนกันได้ เดี๋ยวนักมวยเราก็จะโดนแบนจากอิฟมาอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ แต่ไม่ทราบว่าการตีความมันเป็นยังไงหาว่าเราไปแบนเขาเราไม่ได้ไปแบนนะครับผม <laughs> ก็นี่ก็เป็นเรื่องราวอะไรต่างๆนานาตอนนี้แน่นอนนะครับว่าหลายคนก็มีการชี้เป้าว่าเขาอยู่ไหนอะไรต่างๆนานา ซึ่งตรงนี้ถ้ามองกันแบบยาวๆเลยนะครับ คาดว่าอาจจะโดนก็คือในเชิงกฎหมายนะครับ เขาเนี่ยตอนนี้นายคนนี้ทำงานอยู่ที่กัมพูชาเหมือนกับว่าอยู่ร้านโทรศัพท์ไม่ทราบว่าเป็นเจ้าของหรือเป็นลูกน้อง แต่หลายคนบอกว่าน่าจะเป็นลูกน้องแหละ แล้วก็มีการบอกว่าเขาอาจจะทำมาก็คือเข้าทำงานแบบถูกกฎหมาย ไม่ใช่ว่าผิดกฎหมาย แต่ที่แน่ๆเลยก็คือแน่นอนครับว่าในเมื่อชาวไทยรู้แล้วว่าเขาอยู่ตรงไหนเนี่ยก็คืออาจจะต้องมีการตรวจสอบนิดนึงอาจจะมีการร้องให้ตม.เกาหลี หรือสำนักงานจัดหางานหรือแรงงานของทางฝั่งเกาหลีใต้เนี่ยไปตรวจสักนิดนึงว่าเขาเนี่ยทำถูกกฎหมายหรือเปล่าเหมือนกับว่าเป็นแรงงานต่างด้าวก็ต้องมีการตรวจสอบ เราก็ไม่ได้ไปกลั่นแกล้งนะครับ ก็ช่วยถือว่าเป็นการช่วยเกาหลีใต้ตรวจสอบแล้วกันว่าตกลงเขาเข้ามาแบบถูกกฎหมายหรือว่าผิดกฎหมายกันแน่ ถ้าตรวจสอบแล้วถูกกฎหมายก็ไม่มีปัญหาก็ต้องดูรายละเอียดว่ามันมีอะไรบ้างที่ต้องไปแก้ไข แต่ถ้าผิดกฎหมายก็อาจจะโดนส่งกลับก็เป็นได้เหมือนว่าเป็นผีน้อย อย่างของไทยก็ต้องบอกว่ามีผีน้อยไปอยู่ที่เกาหลีใต้เยอะของกัมพูชาก็ไม่แน่เหมือนกันว่าเป็นไง แต่เท่าที่ดูจาก ข้อมูลอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาดูให้ดูต้นทางเป็น Facebook ของเจ้าของร้านน่าจะเป็นเจ้าของร้านเลย ซึ่งตอนนี้ก็ ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวไปแล้ว ส่วนนายคนนี้นะครับใน TikTok ของเขาก็ตั้งค่าส่วนตัวเช่นกัน ส่วน Facebook ก็น่าจะตั้งค่าส่วนตัวหรือไม่ก็ปิดหมีไปแล้ว ด้วยความที่อาจจะ รู้ข่าวแล้วล่ะว่าทางฝั่งไทยเนี่ยรู้แล้วว่าเขาอยู่ที่ไหนก็อาจจะเป็นห่วงความปลอดภัย แบบนี้ก็เป็นเรื่องก็ต้องบอกว่าเกรียนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใช่เกรียนเนี่ยเขาจะไม่กลัวอะไรแบบนี้ ก็คือ พูดปากดีว่าไปนู่นว่านู่นว่านี่โหว่าไทยเยอะเพราะคิดว่าคงหาตัวไม่เจอสุดท้ายก็โดนหาตัวเจอจนได้ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าก็อยากจะบอกว่าอย่าไปทำอะไรเขาเลย ถ้าเกิดว่าจะมีการ ดำเนินการหรือว่าอะไรก็ให้มันเป็นไปตามกฎหมาย ก็คืออาจจะไปตรวจสอบเขาสักนิดนึงว่าเป็นอย่างไร ที่รู้ๆคือร้านนั้นเนี่ยก็คือทางเจ้าของร้านแล้วก็คนในร้านเนี่ยไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่ก็มาโดนทัวร์ลงด้วยวันนี้ผมก็มองว่าเป็นอะไรที่น่าเห็นใจ ซึ่งจริงๆแล้วนายคนนี้ครับดาวติ๊กต็อกเกาดาวติ๊กต็อกเขมรคนนี้ถ้าเกิดว่าคิดหน้าคิดหลังสักนิดนึง น่าจะเข้าใจว่าโซเชียลมันไปไวมากๆ คุณพูดเนี่ยตืดๆพูดอะไรต่างๆนานา คิดว่าหลายคนไม่เจอตัวมันไม่มีทางเป็นไปได้ เดี๋ยวเขาก็ต้องรู้แหล่งอยู่แล้วว่าคุณอยู่ตรงไหนอะไร ซึ่งถ้าคิดยาวๆสักหน่อยหนึ่งเนี่ยก็ไม่ควรจะทำแบบนี้เลยนอกจากตัวเองจะเดือดร้อนด้วยอาจจะโดนตรวจสอบ ก็ทำให้เพื่อนร่วมงานรวมไปถึงเจ้าของร้านเดือดร้อนเป็นทอดๆก็คาดว่าอาจจะโดนสวดไปแล้ว ก็คือน่าจะมีการว่าหรือตำหนิกันไปบ้างแล้วนะครับว่าทำอย่างนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบถึงคนอื่นด้วย แต่ที่แน่ๆก็คือน่าจะต้องเตรียมตัวโดนงานเข้าแน่นอน ก็อาจจะโดนตรวจเรื่องของเนี่ยแหละครับผมว่าเข้ามาผิดถูกกฎหมายหรือว่าผิดกฎหมายหรือว่ายังไง แล้วดีไม่ดีร้านนะครับร้านนั้นอ่ะไม่ทราบว่าเขาเป็นเจ้านายหรือลูกจ้าง ก็อาจจะโดนตรวจสอบด้วยว่าจดทะเบียนหรือว่าอะไรหรือไม่คนในร้านก็โดนตรวจสอบเรียกว่าจากเรื่องเล็กๆที่จริงๆแล้วไม่สมควรเอามาพูดมาเพื่อเป็นดราม่าเพื่อส่งเสริมให้ตัวเองดัง ก็อาจจะกลายเป็นเรื่องบานปลายที่ดีไม่ดีร้านนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าจะโดนงานเข้าอะไรบ้าง แล้วตัวเองจะโดนอะไรบ้าง ก็ต้องว่ากันไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ